และสิ่งที่ตามมาคือการเกิดสันนะฮะการเกิดสันเนี่ยเกิดแบ่งในคติอะไรเป็นบัวลูกฟักนะครับเรียกว่าที่สำคัญก็คือก็มีหน้ากระดานล่างและกระดานบนอันนี้เราจะเรียกฐานรวมๆว่าฐานปัทมะอาสนะปัทมสนะเรียกได้หมดนะครับเรียกให้คำไทยว่าฐานบัว ให้ดูใบก่อนนะฮะอย่าเพิ่งดูแม่ลายก่อนนะครับอย่าเพิ่งดูรายละเอียดเขานะดูแม่ลายหลักเขาก่อนเขามี อะไรครับ มีกระจังเป็นตานะครับเป็นตาแล้วเขาตรงตาเนี่ยนะครับเขาก็แตกคิดถึงต้นไม้นะฮะเขาก็แตกใบไปที่หนึ่งเสร็จที่ก้านเขาครับก้านที่สองเขาก็แตกกระจังที่สอง
ตอนนี้เรากำลังเดินทางไปที่วัดขนอนนะฮะอยุธยา จะไปชมใบเสมา ซึ่งเป็นใบเสมาที่มีขนาดใหญ่แล้วก็มี ลวดลายที่สวยงามแปลกตานะ เคยเดินทางมาแล้วแต่เราไม่มีความรู้เกี่ยวกับใบเสมาใช่ไหมครับ ก็เลยวันนี้นะมีโอกาสที่อาจารย์เจี๊ยบหรืออาจารย์วรนัย พงศาชลากรได้มาให้ความรู้เป็นวิทยากรในการอธิบายเกี่ยวกับใบเสมา จะไปชมที่วัดขนอน อยุธยากันครับ เข้ามาบริเวณอุโบสถแล้วนะครับ จะเห็นกับใบเสมานะ และช่วงนี้ก็มีการ
ใบใหญ่มาก
บูรณะด้วย
วัดนี้เป็นวัดที่ใหญ่มาก และที่สำคัญก็คือตัวสเกลยังนิดนึง และที่สำคัญคือถ้าเป็นเขมรนะฮะจะใช้ หัวเม็ด เราไม่ได้หัวจุกนะแต่ว่าหลายท่านก็เรียกหัวจุกก็จุกก็ได้จะจุกจะเม็ดมันก็กลมๆเหมือนกันนั่นแหละ
มาถึงแล้วนะครับที่วัดขนอนอยุธยานะครับ นี่ฮะมากับทีมอาจารย์วรนัยนะอาจารย์เจี๊ยบนะฮะมาให้ความรู้เกี่ยวกับใบเสมาที่เห็นอยู่ด้านหลังตรงเนี้ย ใหญ่มากแล้วก็สวยงามมากด้วยนะ มาฟังความรู้กันนะครับ ว่าจะได้ความรู้อะไรเพิ่มเติมกันบ้างนะครับ เคยเดินทางมาแล้วแต่ เรายังไม่รู้เรื่องราวเกี่ยวกับการวิเคราะห์ ใบเสมาชุดนี้ครับ
นะอันนี้คือจะไม่ได้ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยการปาติโมกข์ก็เช่นกัน การไปปาติโมกข์รู้จักใช่ไหมผู้หญิงทราบใช่ไหมก็คือการท่องพระวินัย เพราะฉะนั้น สังฆกรรมข้ามคณะไม่ได้ เพราะงั้นมันจะมีทฤษฎีหนึ่งอย่างผมอยู่ฉะเชิงเทราเนี่ยผมจะเห็นพัฒนาการเรื่องหนึ่งเลย เวลาเขาเกณฑ์คนหรือเขาอพยพคนมาเนี่ยเขาไม่ใช่มาแค่เจ้านายหรือไม่แค่คนเขามีพระมาด้วย แต่ปัญหาพระเนี่ยเวลาพระมาปั๊บเนี่ยพระถ้าไม่ได้ปาติโมกข์เนี่ยไม่ได้ผิดพระวินัย เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยจะให้แบบมันนี้โอ้อันนี้เขามีวัดอยู่แล้ว ฉันจะไปสวดปาติโมกข์ในวัดเขาได้ไหมไม่ได้ เพราะว่ามันมีคติมันมีในพระวินัยกำหนดอยู่เพราะงั้นเนี่ยเขาจึงมีการกำหนดอีกรูปแบบนึงว่าพระที่เขามากันเนี่ยเขาก็สวดผูกเสมาขึ้นมาเองเป็นคณะของเขาไปเพราะงั้นแต่เก่าเนี่ยมันจะมีพวกคณะลาวคณะเขมรใช่ไหมคณะยวนทุกวันนี้คณะยวนก็เป็นคณะยวนนะแต่ว่าขึ้นกับสังกัดกับมหานิกายเสร็จปุ๊บคราวนี้สมัยสมเด็จพระยาวโรรสเนี่ยท่านก็มองว่า เขมรลาวไทยส่วนเหมือนกันก็เลยให้ยุบ3คณะเนี่ยให้รวมขึ้นกับมหานิกายซะ เนี่ยไม่งงนะน้องอันนี้น้องจะไม่งงนะแต่ถ้าสมัยก่อนเนี่ยเป็นคณะลาวต้องสวดกับคณะลาวเขมรก็ต้องสวดกับคณะเขมรเพราะฉะนั้นเนี่ยปัญหาหนึ่งที่เราน่าสนใจก็คือว่าวันก่อนก็เปิดประเด็นกับอาจารย์เจี๊ยบเนี่ยก็คือแบบไอ้พวกกลุ่มเสมาเนี่ยเดี๋ยวรายละเอียดเสมาอาจารย์จะพูดให้ฟัง มันเป็นลักษณะเหมือนเป็นของคณะเขมรแบบทางสายของละแวก มันมีการอพยพใหญ่มาเลยในช่วงเวลาหนึ่งนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะมาเข้ากับทฤษฎีที่ว่าถ้ามีพระคือตอนนั้นเนี่ยระดับเจ้าอ่ะระดับเจ้าเข้ามาใช่ไหม เป็นไปได้เหรอที่ว่าพวกพระระดับบิ๊กจะไม่มาด้วยใช่ไหมเพราะงั้นพระเขาก็ต้องตามมา เพราะงั้นเวลาพระตามมา จะให้พระเนี่ยต่างคณะกันมาสวดข้ามคณะมันก็ผิดวินัยไม่ได้มันก็ต้องมีการมาผูกเสมาใหม่ขึ้นมา แล้วมันก็น่าสนใจตรงที่ว่าคลองมหาพราหมณ์เนี่ยเห็นพระเจดีย์ใช่ไหมแล้วก็เห็นโคกข้างหลังเนี่ยที่เป็นหญ้าๆเนี่ยคือคลองมหาพราหมณ์ละมันทะลุปากแม่น้ำตรงนี้นะแล้วมันจะยิงยาวไปเนี่ยฝั่งตรงนู้นเนี่ย ทุกวันนี้เรียกตำบลวัดโยมแต่เดิมเนี่ยเขาเรียกตำบลบ้านขอม นะฮะ ตรงนี้มันก็เป็นแค่ที่เสนอว่ามันเป็นไปได้ไหมว่าในกลุ่มเนี่ยมันก็มีความเกี่ยวพันกับพวกของ เขมรสมัยหลังพระนครนะครับเดี๋ยวรูปแบบเสมามันมีพัฒนาการไงเดี๋ยวดูที่อาจารย์แล้วกัน นะฮะ
แปดใบนะฮะแต่ไม่เหมือนกันใบหนึ่งคือพูดง่ายๆว่าย้ายชาวบ้านมา แล้ววัดเนี้ย ไม่แน่ใจว่าย้ายมา
เดี๋ยวยังไง
พร้อมกัน มันมีใบเสมาแปลกใบหนึ่งนะฮะคืออันนี้
คนช่าง
เอาอันนี้ก่อน
ได้
นะครับคือมีความพยายามแกะใบเสมาขึ้นมาใบหนึ่งที่มีขนาดใหญ่พยายามทำทรงใกล้เคียงกันแต่ว่าช่างเนี่ยสังเกตวิธีการทำของช่างนะครับกลีบบัวเหมือนกันเขาเรียกว่าลบมุมเหลี่ยม คือมีความพยายามที่จะทำใบเสมาหินชนวนอันนี้หินชนวนนะฮะ คือเรารู้อยู่แล้วหินชนวนมาจากไหนแล้วใบหินเสมาหินชนวนเนี่ยเกิดขึ้นครั้งแรกหรือยังเมื่อไหร่ คือหลายคนคิดว่าจะเป็นบรมไตรซึ่งเราจะเจอใบเสมาบรมไตรเนี่ยที่วัด
ก่อนหน้านั้น
จุฬามณี
พระศรีสะเพชรอย่างนี้
นะฮะแล้ว ก็ใบเสมาแบบเนี้ยนะครับที่มีทับทรวงขึ้นมาเนี่ย
เจ้าสามพระยาก็มีแล้วนี่หว่า
ที่นั้นเพราะฉะนั้นในช่วงแรกที่มีการติดต่อทางสุโขทัยหรือเมืองเหนือเนี่ยรัฐสุโขทัยเนี่ยจะนิยมใช้หินนี้ มาก อันนี้ปัญหาเป็นอย่างนี้ครับคือรูปทรงแบบนี้มันเป็นใบเสมาที่เหมือนถูกว่า ต้องช่วยกันคิดนะฮะว่า ใบเสมาที่เราเห็นเมื่อกี้จะมีลักษณะก็คือเป็นไงครับฐานล่าง สีแดงตรงอันนี้หินทรายสีเทานะฮะไม่หินทรายแดงนะสนิมมันขึ้น
มีเหล็กเยอะ
จะเห็นไหมฮะว่าถ้าเป็นของฝ่าย อยุธยาตรงๆเนี่ยเขาจะมาตรงๆมาที่ฐานล่างปักแต่ด้านฝ่ายเขมรคือเขาจะเข้าเดือยเอา
อืม
ให้ดูตรงนั้นนะฮะ ก็เขาจะทำฐานนะครับอันนี้เป็นฐานบัวนะครับอันนี้ถ้าเราเห็นฐานปุ๊บเนี่ยเราจะรู้ทันทีว่ามันเป็นฐานบัวคว่ำบัวหงายนะฮะแล้วคือจะวางซ้อนชั้นยังไงเนี่ย แล้วแต่ช่างเพราะแต่ละที่จะไม่คล้ายคลึงกันแต่เขาจะจากช่องเดือยนะครับโดยใบเสมาของยุคนี้นะฮะของวัดขนอนนี้ใช้ลักษณะคือการปักเดือย ทีนี้เทคนิคการปักเดือยเนี่ยรูปเคารพหรือว่าอะไรต่างๆเนี่ยโอเคเป็นเขมรก่อนกลับมาใบนี้ครับมันน่าจะเป็นใบที่มีลาย เยอะสุดแล้วนะฮะจากใบนั้น ไม่ครบ8ใบวันนี้ไปเอามาจากไหนไม่รู้แต่คนไปเอามาเนี่ย เก่งนะครับคือคงไปเอามาเก่งวันนี้ใหม่เอี่ยมไม่มีอะไรเก่าเกิน ไม่กี่ปีเนี่ยไม่ถึง100 ปีอะนะฮะ บริบทไม่มีเลยแวดล้อม หินป้ายนะฮะไม่มีอะไรเจออะไรเป็นเรื่องเป็นราวเลย นี้สิ่งที่เราเจอก็คือมีคนเอาใบเสมามาเรามาดูองค์ประกอบใบเสมาในทางศิลปะก่อนนะครับศิลปะใบเสมาก็คือทรงกลีบบัวนะครับบางคนก็อาจจะเรียกว่าทรงอื่นได้ไหม
ก็ส่งเสมา
ก็นะฮะเป็นเสมาคือสีมานะฮะอันต่อมาคือทำเป็นคอดเอวแล้วแต่คอดเอวบางๆถ้าเป็นยุคหลังเป็นไงครับคอดลึกเข้าไปเรื่อยๆลึกไปเรื่อยๆแบบอะไรครับแบบผู้หญิง
อืม อืมเอวเป็นเอว
แต่ถ้าเกิดว่าเป็นยุคต้นเนี่ยใบเสมาใบแรกๆเนี่ยจะตัดมาแล้วตรงเลยครับเป็นกลีบบัวแบบตรงแบบใบเสมาทวารวดีใบเสมาอินเดียใบเสมาเขมรในยุคแรกๆไม่มีคอดเอว การปรากฏการคอดเอวเนี่ยเราไม่แน่ใจว่าเกิดในเขมรก่อนหรือเกิดในอยุธยาก่อนเอาเป็นเรื่องมันก็คือคนที่พูดภาษาใกล้เคียงกันแล้วกันและสิ่งที่ตามมาคือการเกิดสันนะฮะการเกิดสันเนี่ยเกิดแต่งในคติอะไร ถ้าเกิดการตีโค้งลงมาที่เราเรียกว่าอะไรนะฮะปีกค้างคาวเราเรียกว่าอะไรฮะปากแตรตรงนั้นบนเนี่ยมันก็คือเรารู้แล้วว่าเป็นอยุธยาแน่นอนไม่ปรากฏ เอาเป็นว่าไม่ปรากฏการสร้างในเขมร ไม่ปรากฏการสร้างใน
เสียงเขาเนี่ย ของเก่า จานไง จานเก่า
นอกจากว่าในยุคที่อยุธยาไปครองเขมรเนี่ยก็จะปรากฏใบเสมาแบบอยุธยาเนี่ยบ้างที่หลายวัดนะฮะก็ยังเจอหลายวัดอยู่นะครับแต่เราไม่ได้ไปเที่ยวสำรวจกัน นะเพราะเราไปไม่ได้นะฮะ เอาส่วนเรื่องมีอะไรมีการมีฐานนะครับมีหน้ากระดาน
แต่ก่อน setting จะเรียกว่า มันไม่รู้จะ
นะฮะมีฐานบัว
ยังไงแล้วเพราะสมัยนี้ไม่รู้
อันเนี้ยก็เป็นฐานอันนี้ก็เป็นฐานนะครับฐานบัวคว่ำบัวหงายท้องไม้เป็นไงครับ ท้องไม้เป็นบัวอะไรครับ
ลูกฟักว่ะหรือไงไก่
บัวลูกฟัก
ลูกฟัก
นะฮะทำไมต้องเป็นบัวลูกฟักก็ไม่รู้เหมือนกันนะฮะเป็นบัวลูกฟักเหลี่ยมเหมือนกัน
ก็มันสวยดี
นะฮะก็จะเป็นบัวลูกฟักนะครับเรียกว่าที่สำคัญก็คือก็มีหน้ากระดาษล่างและกระดาษบนอันนี้เราจะเรียกฐานรวมๆว่าฐานปัทมะปัทมอาสนะปัทมสนะเรียกได้หมดนะครับเรียกให้คำไทยว่าฐานบัว บัวปัดดีกว่าเพราะถ้าบัวปัดปุ๊บมันจะเป็นคว่ำและหงายแต่ถ้าฐานบัวเฉยๆมาจะหงายอย่างเดียวหรือไม่ก็คว่ำอย่างเดียว
ที่มันมีข่าว
ได้หมดนะฮะอันต่อมาก็คือนะฮะใบเสมานี้เพื่อขึ้นมาถึงตัวลายนะครับจะเห็นว่าจะมีตัวลายที่เป็นลักษณะเป็นกระหนกนะครับคำว่ากระหนกแปลว่าอะไรกระหนกคืออะไร กระหนกคืออะไรครับกระหนกคือลายอะไรก็ได้ที่ถูกจับไปทำเป็นลายประดิษฐ์ เห็นไหมฮะ ลายอะไรก็ได้เช่นลายใบไม้ถูกไปจัดเป็นลายประดิษฐ์เรียกว่าอะไรครับลายกระหนก แล้วเราค่อยต่อคำหลังว่ากระหนกอะไรเช่นนะครับกระจังนะครับก็จะเป็นรูปร่างสามเหลี่ยมซึ่งเป็นกาบขึ้นมาเราเรียกกระจังแต่ถ้าเป็นกระจังอันใหญ่เราอาจจะเรียกว่ากระจังปฏิญาณนะครับหรือแค่กระจังเล็กหน่อยกระจังตาอ้อยกระจังหน้าวัวแล้วแต่ว่าจะมีชื่อเรียก แต่เพื่อความเข้าใจคือมันก็คือกาบสามเหลี่ยมนะครับทั้งคว่ำทั้งหงายทั้งคว่ำและโค้งหงายและโค้งอันนี้คือกระหนกทั้งหมดเพราะฉะนั้นการเกิดกระหนกไม่มีอะไรครับมันก็เกิดจากลายจากเนี่ยคลิกกลับมาที่ลวดลายตรงกลางนะครับลวดลายตรงกลางเป็นอะไรลวดลายตรงกลางอธิบายแล้วว่าง่ายๆนะครับว่าเป็นลักษณะของพุ่มใบที่ขึ้นไปหนึ่งพุ่มนะฮะนี่ดูนี่ใบนะฮะ ให้ดูใบก่อนนะฮะอย่าเพิ่งดูแม่ลายก่อนนะครับอย่าเพิ่งดูรายละเอียดเขานะดูแม่ลายหลักเขาก่อนเขามี อะไรครับ มีกระจังเป็นตานะครับเป็นตาแล้วก็ตรงตาเนี่ยนะครับเขาก็แตกคิดถึงต้นไม้นะฮะเขาก็แตกใบไปที่หนึ่งเสร็จที่ก้านครับก้านที่สองเขาก็แตกกระจังที่สองนะครับหรือข้อที่สองนะฮะหรือข้อที่สองแล้วเขาก็แตกใบออกจากพุ่มเนี่ยไอ้พุ่มเนี่ยกับลายนี่คืออันเดียวกันนะฮะแต่จะเห็นปลายใบเนี่ยกับปลายใบเนี่ยคืออันเดียวกันอันนี้คือยังเป็นช่อใบหรือพุ่มใบเมื่อเขาแตกออกเขาจะเป็นอันที่สองเมื่อต่อไปที่สามเขาจะแตกพุ่มเหมือนกันนะครับลายอันเดียวกันนะฮะลายข้างในเนี่ยเขาพยายามตีกระหนกเดียวกันนะครับกระหนกยังเล็กอยู่แต่เมื่อออกไปปุ๊บเป็นกระหนกใบขดบ้างกระหนกใบโค้งกระหนกว่าไปนะครับแต่คือกระหนกใบไม้นี่แหละพันธุ์ศึกษาเนี่ย จากที่เคยเป็นขดนะฮะมองให้เป็น movement นะครับอย่ามองเป็นแค่ว่าอุ้ยมันศิลปะแล้วบอกยุคสมัยเขาจะแตกเป็นใบที่สามจากพุ่มนะฮะแตกเป็นใบเสร็จอันที่สี่ปุ๊บขึ้นมาแตกเป็นใบสุดแล้วอ่ะแตกไม่ได้แล้วทำอะไร ทำยอดอ่อนฮะ ทำยอดอ่อนผลิไว้ตรงนี้เป็นรูปสามเหลี่ยมนะฮะก็จะกลายเป็นใบยอดอ่อนนะครับนี่คือใบยอดอ่อนเพราะฉะนั้นเราเห็นกี่พุ่มครับ นี่คือลายอะไรถ้าเราไปพูดในศิลปะไทยทวารวดีไม่มีลายศิลปะแต่ เป็นปลาย ก้านต่อดอก ที่เราชอบเรียกตรงปราสาทหินนะครับมีลายก้านต่อดอกแต่มันสัมผัสกันแต่นี่ช่างเนื่องจากตัวใบเสมามันมีรูปทรงอย่างนี้เขาจึงคอดใบถ้าใบเสมาตัดตรงล่ะใบเป็นไง เขาก็ต้องบีบใบให้ตรงเข้ามาก็กลายเป็นก้านต่อดอกเหมือนกัน นั้นลายแบบนี้ปรากฏแบบไหนต้องดูก้านครับ ทีนี้การปรากฏการประยุกต์ก้านนี้ต้องเป็นหลังยุคบายนมาแล้วเพราะอะไรเพราะหลังยุคบายนนะครับคือมันแบบใบเสมาเนาะบายนยังไม่มีเถรวาทอ่ะต้องเอาอีกคติด้านข้าง มันสำคัญนะใบเสมานี้สำคัญมากเพราะอะไรครับคติอันนี้คือเรื่องอะไรอ่ะ ขนุน คติที่อธิบายว่าการต่อดอกหมายถึงเรื่องอะไร
สิ่งศักดิ์สิทธิ์พุทธบูชา
เนี่ย ใกล้ๆครับคือความอุดมสมบูรณ์แตกพุ่มแตกใบ ไม่มีที่สิ้นสุดเพราะเนี่ยยังแตกอยู่นะด้านบนเพราะลายเนี่ยจะปรากฏอยู่ในการจัดแม่ลายของการศิลปะทุกอันเริ่มจากอินเดียมาเขมรอาจจะดัดลายไปแต่ศิลปะที่ออกแบบนี้นะครับ บอกไม่ใช่เขมรนะฮะบอกไม่ใช่ไม่รู้เป็นอะไรแต่เขาถ้าถามผมเนี่ยลายขดเขาเนี่ยเขมรนะฮะ แต่จะเป็นเขมรยุคไหนอะไรยังไงเนี่ยเราจะปรากฏการขดที่มีลักษณะมีรูปตัว C เข้าไป ในตัวใบเนี่ยนะฮะ มันไม่ใช่ของทวารวดีนะฮะ มันเป็นของเขมร ฮะเขมรไหนล่ะก็ไม่รู้เดี๋ยวเราต้องเอาประวัติศาสตร์มาหาจับเนาะทางเขาเรามาดูการประดับนะครับเนื่องจากใบเสมาเนี่ย เปรียบประดุจ ผู้รักษาทิศเปรียบประดุจพราหมณ์ทิศนะฮะเราจะเห็นกนกด้านข้างตาบครับ อกเราของเขาเนี่ยนะครับเราเรียกว่าอันนี้กาบล่างนั้นกาบบนนะฮะแต่อกเราเนี่ยงามยังไงอกเราเนี่ยเห็นดอกบัวตรงกลางไหมฮะ มีเส้นเกสร นะซึ่งมีลักษณะเส้นเกสรอยู่ด้านรอบนะครับและสำคัญคือการขดของใบที่ออกมาปรากฏอยู่ในเนี้ยถ้าเราเดินไปที่ปราสาทเขมรเราจะเห็นลายเนี่ยคุ้นตามาก ส่วนด้านล่างเป็นไงครับเป็นพุ่มใบอ่ะตาบล่างเป็นไงครับพุ่มใบ และเป็นพุ่มใบที่สลักละเอียดมากนะฮะสลักแบบสุดยอดมากอ่ะนะครับมีลายประจำยามอยู่ด้านล่างเป็นพุ่มใบที่แตกใบเหมือนกัน ตรงนี้คืออะไรครับสายค่าสังวาน คือจะประดับด้วยอะไรดีประดับด้วยดอกมะลิแล้วก็เอาสังวานเนี่ยหรือว่าสายแถบเนี่ยเอามาพาดปิด ประดับบนประดับล่างนี่คือการประดับประดาสิ่งที่มีความศักดิ์สิทธิ์หรือว่าสิ่งที่มีความสำคัญตาบบนก็เป็นปลายพุ่มออกมาตาบล่างก็คล้ายๆกันนะครับคือจะเป็นลักษณะของพุ่ม พุ่มคืออะไรจะแตกใบอยู่ด้านบนใบอ่อนอยู่ด้านบนสุดนะครับให้ดูว่าเป็นใบอ่อนแล้วกันนะอย่าดูว่าเป็นใบแก่เพราะมันจะไม่โตอีกแล้วนะครับด้านบนก็คือครอบด้วยบัวนะฮะด้วยกลีบเป็นกระหนกเสร็จแล้วก็วางหัวเม็ดหัวเม็ดคืออะไรถ้าเราดูศิลปะในหลายๆที่จะรู้ว่ามันคือหัวของบัวที่ยังไม่บาน มันคือหัวบัวตูมไม่ใช่หัว จุกเกล้านะให้ดูตรงนี้นะฮะเดี๋ยวเราจะเห็นของเขาเองแต่ว่าเนื่องจากว่าเขาถูกทุบหมดเลย ใบเสมานี่โดนทุบฮะ ไม่รู้เขาตัดหัวออกทำไมทุกใบเลยนะ มีก็คือเป็นใบเสมาที่ถูกถอนพันธสีมาเรียบร้อยแล้ว การถอนพันธสีมาเนี่ยคือ
ทำให้สิ้นความเป็นเสมา
ให้สิ้นใบเสมาเมื่อสิ้นแล้วเนี่ยจะต้องอะไรครับมีการทำให้บาดเจ็บ มีอาจจะมีการทุบลายเป็นพิธีหรือทำลายพอควรการทุบหัวเนี่ยก็คือใบเสมาจะไม่ใช้แล้วสังเกตทั้งหมดเลยเพราะนั้นวัดนี้ไม่ได้เป็นของเขา
รู้กัน ผมมองอีกอย่างหนึ่งอาจารย์นิดนึงฮะผมมองอีกอย่างหนึ่งการวางเหลี่ยมแบบเนี้ย มันไม่ใช่การวางแบบเหลี่ยมโบราณถ้าการวางเหลี่ยมโบราณเนี่ยทิศอย่างนี้ฮะมันจะไม่อย่างนี้
ออกหมายถึงการใบการวางใบ
มัน จะต้องวาง
วางเฉียงครับ
แบบนี้วางเฉียงแบบนี้
ฮะ
เข้าใจความหมายครับเพราะเสมามันจะต้องเป็นตัวที่ล้อม
มุม
เพราะฉะนั้นการคนที่เขาย้ายมาเขาไม่ได้วางตามเหลี่ยมเดิมเขาก็เลยวางเป็นเหลี่ยมใหม่
คราวนี้เราก็เลยตามมาดูว่าถามว่าอายุสมัยเขาควรจะอยู่เมื่อไหร่ ในเมื่อศิลปะของเขาเนี่ยมันเป็นศิลปะแบบเขมรถ้าเราถามว่าแล้วเขมรเมืองที่มาเกี่ยวข้องอยุธยาเนี่ยจะเป็นบายนได้ไหมบายนยังเป็นวัชรยานนะครับอันนี้เราไม่รู้จะเอาหลักฐานอะไรเราใช้คติความเชื่อของเขาก่อนบายนไม่ทำใบเสมา มียุคเดียวที่เขมรทำใบเสมาคือยุคหลังพระเจ้า หลังจากพระเจ้าชัยวันที่8เป็นกษัตริย์องค์ใหม่ที่ชื่อว่า พระเจ้าศรีสรินทรวรมัน เจ้าศรีรินทรวรมันเนี่ยก็คือคนที่ไปขโมยพระขันชัยศรีที่ลูกสาว
นี่ก็ตรงๆมันดูขัด
ของชัยแปดเนี่ยเอาพระขันชัยศรีมาให้ ในที่ปรากฏอยู่ในของ สุโขทัย นะคืออย่าเพิ่งมาปนกันโจตะกวานก็พูดนะฮะอยู่ในโจตะกวานด้วย คราวนี้ ในเวลานั้นเนี่ยกษัตริย์นั้นมีอิทธิพลที่ยามายังไม่เกิดเลย เมื่อปลายวันที่18ยังไม่เกิด วันที่19แต่เถรวาทเข้ามาเนี่ยคือเข้ามาหลังจากวันที่19หรือ20นะครับ อันนี้ไม่ใช่มาจากเขมรแต่เป็นฝีมือช่างหลวงของเขมร เราเอาเขามาเมื่อไหร่ฝีมือช่างหลวงเขมร เราจะไปยืมมาเฮ้ยยืมมาหน่อย
<laughs> ยืมมา
เดี๋ยวออกตัวให้
ตัวเครื่องบิน
ขึ้นสนามบินเสียมเรียบมาลงไม่มียุคนั้นไม่มี เพราะฉะนั้นสิ่งที่จะมาได้ก็คือหลังจากที่เราไปเทกรุงศรีอยุธยาไปเทได้ในปี 1974 นะครับเมื่อเราเทเข้ามาได้หมดแล้วหลังจากนั้นอีกประมาณ100 ปี อาณาจักรพระนครก็ยังอยู่นะฮะหลายคนก็คิดว่ามันล่มสลายจะไม่มีคนมีนะครับมีความวุ่นวายมีเมืองหลวงอยู่3แห่งนะครับมีจตุมุขโพธิสัตว์และก็ไปที่เมืองพระนครแล้วก็ล่อกันไปล่อกันมาล่อกันไปล่อกันมาสุดท้ายนะครับนักองค์จันทร์กลับมาในช่วงสมัยปลายพุทธศตวรรษที่21นะฮะท่านก็มาเข้าข้างอยุธยาหน่อย หลังจากนั้นในสมัยพระมหาจักรพรรดิและท่านก็ หนีมานอนที่นี่ ประมาณ10 ปี ท่านเป็นปฐมกษัตริย์เมืองละแวกครับ แล้วเผอิญเราไปเห็นใบเสมาลายเดียวกันเนี่ยอยู่ที่ละแวก เพราะเสมานี้เราดูตามศิลปะนี้สามารถที่จะปรับอายุอยู่แค่ละแวกนั่นคือในช่วงปลายพุทธศตวรรษที่21เท่านั้น
โอเคครับก็ได้รับความรู้เพิ่มเติมนะก็คือว่าจะมีใบเสมาทั้งแบบหินชนวนแล้วก็เสมาแบบหินทรายซึ่งเป็นแบบเขมรนะถ้าเกิดว่าดูแล้วเนี่ยรูปแบบน่าจะรับมาพร้อมๆกันแต่ใบเสมานี้มาจากที่อื่นนะครับนะก็คือว่าใบเสมาหินชนวนเนี่ยก็น่าจะอยู่ในช่วงราวๆพุทธศตวรรษที่ 21 รวมถึง ใบเสมาหินทรายด้วยนะก็อยู่ในช่วงพุทธศตวรรษที่ 21 ก็คือว่าสร้างมาพร้อมๆกัน แต่ใบเสมาทั้งหมดนี้ก็คือว่าไม่รู้มาจากที่ไหนจะมีใบอีกใบหนึ่งก็คือเป็นหินชนวนอีก7ใบนั้นเป็นหินทรายที่เป็นแบบเขมรครับ จะเดินทางไป ที่วัดอื่นๆต่อนะฮะเดี๋ยวยังไงก็ฝากกดติดตามเหมือนเดิมนะครับแล้วพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ